สุรานารีจังหวัดนครราชสีมาซึ่งต่างจากครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ก็มีการผูกโบขาวขึ้นมาครับขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณจุดคัดกรองที่จะเข้าไปนะ วันนี้ได้มีโอกาสมาเวทีของน้องๆเขาโดยมีน้องปีเตอร์ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่ที่ ราชมงคล อีสานของจังหวัดนครราชสีมาก็เนื่องจากว่าผมทำงานในเรื่องการปกป้องพระพุทธศาสนาวันนี้ผมมาดูน้องๆแล้วผมเห็นด้วยกับแนวคิดของน้องๆนะครับอันเนื่องมาจากว่า ประเด็นตรงกันกับของกลุ่มศีลธรรมของเรานั่นก็คือเรื่องของต้องการให้นายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบพรรคโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับดังนั้นที่ผมมา คุยกับน้องเนี่ยอยากให้อยากจะถามน้องว่าน้องมีความรู้หรือรู้เรื่องประเด็นพระพุทธศาสนาไหมซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ให้ความใส่ใจและขณะนี้กลุ่มโจรใต้ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้ฆ่าพระสงฆ์ฆ่านักเรียนนิสิตนักศึกษาจับเผาต่างๆนานารวมถึงข้าราชการทหารตำรวจฝ่ายความมั่นคงเนี่ยน้องคิดยังไงและขณะนี้มีกระบวนการที่มีการสร้างมัสยิดทั่วประเทศเนี่ย วัตถุประสงค์ตรงนี้พี่เองเนี่ยเป็นห่วงเรื่องการศึกษาของน้องแล้วมันเป็นประเด็นหลักอยู่ประเด็นหนึ่งในเรื่องของวิชาอิสลามศึกษาซึ่งจะมายัดเยียดให้น้องๆนักศึกษานักเรียนซึ่งเป็นรุ่นน้องเราเนี่ยได้เล่าเรียนวิชาอิสลามศึกษานี้ น้องมีความคิดเห็นยังไงครับกับประเด็นนี้
ครับผมก็คือสำหรับเรื่องศาสนาครับผมไม่ได้แข็งแรงมากนะครับแต่ผมก็พอได้เรียนมาครับแต่มีข่าวมาว่าขอโทษนะครับคือแฟนของพลเอกประยุทธ์นะครับน่าจะนับถือศาสนาอิสลามครับแล้วเขาเนี่ยเขาก็เลยจากภาคใต้ครับเหมือนเขาแบบว่านำแบบ มัสยิดหรืออะไรจะมาแทนของศาสนาพุทธเพราะว่าผมไม่เข้าใจนะครับว่าเขาไปคุยกันอะไรยังไงเพราะว่าเรื่องรัฐบาลเราไม่สามารถยุ่งอะไรได้นะครับและตอนนี้ศาสนาพุทธมันบิดเบือนไปเยอะมากครับ อะไรที่มันเป็นความจริงความไม่จริงมันก็มีผลกระทบเข้ามาหมดครับต่อศาสนาพุทธทุกอย่างมันจะบิดเบือนไปหมดไปหมดเลยนะครับและคือผู้นี้มีผู้นำประเทศ ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ ก็เลยทำให้คนรุ่นใหม่ที่เติบโตมาเขาจะไม่เคารพอะไรแบบนี้แล้วครับแล้วก็มีรายการต่างๆนะครับที่มาบิดเบือนศาสนาบิดเบือนอะไรเงี้ยทำให้พระพุทธศาสนาของเราที่ถูกต้องบิดเบือนก็เลยทำคนทำให้คนต่อไปคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาครับเขาจะได้รับแบบว่ารับความรู้แบบผิดๆเขาอาจจะดูรายการนี้ไปเชื่อรายการนี้ผมไม่เข้าใจว่าครับว่าทำไมถึงยังออกช่องโทรทัศน์ได้ทำไมเขาถึงไม่แบนเพราะว่าบางคนเขาอาจจะมีแบบ การจ่ายเงิน
แต่แต่แต่กับเราออกอย่างนี้ถูกแบนถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกถูกครับแบบเนี้ยคือผมไม่เข้าใจว่าคุณจะมาคุกคามทำไมหรือว่าผมต้องเป็นคนรวยทำไมคุณต้องไปจับคนจนคนจนที่เขาทำผิดมีคุณจับถูกต้องแต่คนรวยที่เขาทำผิดเนี่ยมันผิดศีลธรรมนะครับคุณมีการรับเงินใต้โต๊ะอย่างนี้ไม่ถูกต้องครับแต่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารวยเขาจ่ายเงินให้คุณความยุติธรรมมันไปไหนหมดทุกวันนี้คนจนเข้าคุกเพราะผมออกมาคุกคามทำไมต้องติดคุกมันเป็นประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างนี้มันผิดกฎนะครับผิดศีลธรรมผิดทุกอย่างเลยผมไม่เข้าใจเลยนะครับแต่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารวยทำไมคุณไม่ไปตามหาคนรวยที่เขาฆ่าคนไปชนคนตายคนอะไรตายอย่างเงี้ยมันผิดศีลนะครับแต่คุณไม่ไปจับเพราะว่าเขาไปใต้โต๊ะครับแล้วคุณก็มา
เอาละเห็นว่าน้องพูดถึงเรื่องศีลธรรมพี่อยากถามน้องว่า เห็นด้วยไหมให้นำหลักศีลธรรมเนี่ยหรือนำหลักพระพุทธศาสนามานำการเมืองโดยเอาหลักศีลธรรมหรือคุณธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยองค์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาผนวกกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อให้นักการเมืองเนี่ยมีศีลมีธรรมน้องเห็นด้วยไหมครับกับประเด็นนี้
คือพูดต้องบอกก่อนครับว่าเนี่ยเห็นด้วยมากครับ เห็นเห็นด้วยมากๆครับอยากให้แบบว่ามีการนำคำสอนของพระพุทธเจ้าครับเข้ามากับกฎหมายหรือเข้ามากับนักการเมืองเพราะทุกวันนี้นักการเมืองมีทั้งงูเห่ามีทั้งคนโกหกมีทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดพูดความจริงแต่ไม่ทำอย่างเงี้ยครับคำพูดน่ะเราพูดน่ะพูดได้แต่คุณไม่เคยทำให้เห็นอย่างเงี้ยครับผม ก็มีมีบางพรรคนะครับเอาน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าสุดท้ายคุณก็ไปโกหกประชาชนไปอยู่กับฝั่งนี้ คือถ้าเกิดเรานำคำสั่งสอนของพระพระพุทธเจ้ามานะครับมากับประดับกับการเมืองมันจะเป็นการเมืองที่สวยมากครับแล้วมันก็จะแบบว่าประเทศเราก็จะเจริญไปข้างหน้าครับด้วยความดีนะครับผมแล้วคุณก็จะเข้าใจประชาชนประชาชนก็เข้าใจคุณแล้วมันจะไม่มีใครออกมาไล่คุณครับผมเชื่ออย่างนี้
ครับประเด็นที่น้องบอกว่านักการเมืองนี่พอเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนขั้ว ตอนแรกก็อ้างพระพุทธเจ้าอ้างศาสนานะครับ แต่ทั้งๆทที่ว่าณปัจจุบันนี้พระพุทธศาสนาได้ถูกทำลายด้วยวิธีการต่างๆก็มีสสบางพรรคบางคนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนิ่งเงียบหมดนะครับมันส่งผลกระทบต่อการศึกษาของน้องๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ส่งผลกระทบโดยตรงดังนั้นกลุ่มศีลธรรมของเราเนี่ยที่ได้มาพูดคุยกับน้องวันนี้เราก็อยากฝากน้องว่าเพราะว่าพี่ดูแล้วเนี่ยมันเป็นเวทีของน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเพื่อที่จะเป็นคนรุ่นต่อไปในการบริหารประเทศดังนั้นกลุ่มศีลธรรมก็ต้องขอฝากน้องๆในประเด็นนี้ด้วยผมดร.นโมสุขปราณีมีความเห็นตรงกับน้องเขาในการขับเคลื่อนเพื่อ รักษาในเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือการคุกคามไม่ให้มาคุกคามประชาชนแล้วก็ ส่งเสริมให้ประยุทธ์นี่ลาออกและยุบสภาทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขถูกไหมครับ
ถูกครับถูก
มันก็ประเด็นตรงกันกับพี่แต่สิ่งหนึ่งพี่ขอฝากน้องว่าเรื่องของสถาบันเนี่ยทางกลุ่มศีลธรรมเราจะไม่ข้องเกี่ยวจะไม่ก้าวถึงดังนั้นพี่ขอฝากน้องๆในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจะต้องอยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทยไปตราบนานเท่านานเพราะบรรบรรพบุรุษรวมถึงบูรพกษัตริย์ตั้งทุกพระองค์ที่ผ่านมาของประเทศไทยเราเนี่ยตั้งแต่เป็นประเทศสยามแล้วทุกพระองค์เป็นอุปถัมภกทางพระพุทธศาสนาประเด็นนี้น้องพอจะทราบไหมครับ
คือทราบครับว่าเพราะทุกเมื่อถึงแบบว่ากำหนดปีต้องบวชนะครับพระพระมหากษัตริย์เขาเรียกเขาเรียกว่ายังไงผมเรียกไม่ถูกอะครับผมคือตอนเนี้ยคือพี่ถามว่าพระมหากษัตริย์ต้องอยู่คู่กับศาสนาครับถูกถูกต้องแล้วครับเพราะว่า ความดีที่เราจะได้รับเนี่ยครับจะส่งผลดีให้เรากับอนาคตและเราก็จะมองโลกในแง่ดีมองโลกได้กว้างขึ้นและเราจะเข้าใจประชาชนครับผม
ดังนั้นน้องเห็นด้วยไหมครับกับการที่ออกมาขับเคลื่อนเพื่อเปลี่ยนรัฐบาลแก้ปัญหาเศรษฐกิจการเมืองสังคมการศึกษาในทุกมิติตอนนี้พังย่อยยับหมดแล้ว
ใช่ครับ
น้องเห็นด้วยไหมครับกับการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เห็นด้วยนะครับผมก็อยากให้แบบว่าเชิญชวนพี่ๆทุกคนนะครับที่มีความคิดแบบว่าเป็นแบบความคิดรุ่นใหม่อยากจะปกป้องแต่คุณจะปกป้องคุณต้องปกป้องด้วยความถูกต้องนะครับไม่ใช่คุณจะปกป้องเพราะว่าคุณชอบเขาแต่มันผิดอย่างนี้ผมไม่เอานะครับคือคุณต้องปกป้องให้มันถูกเราต้องเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยที่มันถูกครับไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบเผด็จการครับผม
ประชาธิปไตยที่สวยงาม
ใช่ครับ
โอเคครับผมดรนโมสุปราณีต้องขอขอบคุณน้องปีเตอร์นะฮะซึ่งเป็นนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานนะครับก็เป็นอนาคตของชาติคนต่อไปครับขอบคุณมากครับน้องครับสวัสดีครับ
ครับครับ